คือมือมันสั่น
พระเนี่ย สมเด็จเนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่ค่อยให้ใครดูง่ายๆหรอกเพราะว่าพระมันมีมูลค่าสูงในระวังระวังระวังพระคุณแม่คุณ
เมื่อยไหมจ๊ะ ปวดหัวไหม
นิดหน่อย
เหมือนนวดให้นะ
โอเค นี่มือตีน นวดเนี่ยไม่ใช่ขยี้
แน่ จ้ะ สอนดูสมเด็จหน่อยดิ วัดระฆัง
ขับรถไปสิ ขับรถไปสิ เดี๋ยว
ไปไหน
แต่ว่าระฆังไปดูสมเด็จ
ตลก ดูพระ
อ๋อดูพระสมเด็จ
เออที่แพงๆอ่ะ
ทำไมต้องดูให้แพงๆ
เอ้าก็อยากเห็นเป็นบุญตาแบบ ดูว่าพิมพ์มันถูกต้องดูยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสอนเราจะเป็นไหม
ก็ต้องสอนก่อนถึงจะเป็น
ถ้าสอนเราไม่เป็นนะ
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ใครจะดูแล้วเป็นเลย
ต้องมีค่าครู
เคยโดนเก๊ไหม
เลย
เออมันก็ธรรมดา
ก็มีค่าครู มันจะเก่งมันต้องมีค่าครู ไม่มีค่าครูไม่เก่งหรอก โอเคปะ
ได้เลิกสักทีค่ะหลังจากที่อ้อนวอนมาหลายวันขอดูสมเด็จนะคะ สะดวกไหมคะ
สะดวกยังไง
ต้นข้าวของค่ะ
นิมนต์
จะมาขอดูอันนั้นนะคะ
มาดูอะไรอ่ะ
เอาสมเด็จไง
สมเด็จอ่ะสมเด็จเขาบอกว่าเสร็จทุกลายนะ
ใช่ สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จเขาบอกว่าเสร็จทุกลายนะ
ราคาอยู่ในหลักล้านใช่ไหม
หลักละว่าราคาอะไรหลักล้านมันราคามันสิบล้าน
ก็ล้านไง
อ่าโอเคล้านก็ล้านล้านนี่ไม่ใช่หัวใช่ไหม ถ้าจะดูพระสมเด็จเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมาปุ๊บปั๊บมันจะมาดูสมเด็จเลยเนี่ยมันมันก็ผมจะบอกว่ามันค่อนข้าง ซับซ้อน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีกล้องไหม
นี่ค่ะ
เอากล้องส่อง อ่านี่นี่กล้องนี้อ่ะเตรียมพร้อมมาก
อันนี้เกศชัยโย
อ่าเหลือเศษเสี้ยวอย่างเงี้ยผมจะซื้อหมดพวกพระอะไหล่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นพระเกศชโย อ่าพระเกศชโย อ่า ชิ้นมังพรมเนี่ยผม
ไม่กล้าจับแรงเลยอ่ะ นี่ขนาดเป็นเศษเศษนะ
ไม่อันนี้มันชิ้นละเป็นเศษเศษไม่ไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่เป็นไร อ่า คือเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยมันจะแก่เรื่องของ ในในอดีตเนี่ยเขาจะใช้การประสานด้วย กล้วย ปูนเปลือกหอย แล้วใช้กล้วยเนี่ยเป็นตัวประสาน แล้วก็ปูนเปลือกหอย อ่าเพราะนั้นเนี่ย
ปูนเปลือกหอย
ปูนเปลือกหอยเนี่ยมันจะมีสมัยก่อนเนี่ย คือบางคนใช้ว่าเข้าใจว่าเอาหอยไปเอาเปลือกหอยไปตำนึกป่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยนั้นมันมีขายแล้ว มันมีขายแล้วปูนเปลือกหอยที่เอาไปผสมปั้นพระอะไรพวกนี้เสาชิงช้าอะไรมีขายแล้วสมัยรอห้าเนี่ยมีขายแล้ว
อืม
พระสมเด็จเนี่ย คือหยิบมาปุ๊บเนี่ย สิ่งแรกที่สำคัญคือมันต้องพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงดูจากอะไรพิมพ์ทรงเราจะดูจากหนังสือเป็นหลัก
อืม
หนังสือเพราะเราไม่เคยเห็นองค์จริงใช่ไหมแต่พอดูจากหนังสือแล้วเนี่ยพิมพ์ทรงเปิดเทียบกันเทียบกันเนี่ยมันจะเหมือนกันหมด พอดูจากหนังสือแล้วเราค่อยมาดู ค่อยมาดูองค์จริงองค์จริงเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ว่าระฆังหยิบได้หยิบได้กล้ากล้ามันต้องกล้าหยิบแต่ต้องระวัง เวลาหยิบพระหยิบขึ้นมาอย่างนี้ นี่เวลาหยิบพระพระนี่ประคองอย่างนี้ ประคองอย่างนี้ในอุ้งมือไว้ปลายมือไม่ได้โอเค โอเคต้องไว้อุ้งมืออ่าแล้วก็ส่องอ่าเวลาเราหยิบพระขึ้นมาเราต้องไว้อุ้งมือแล้วก็ส่องเราดูพิมพ์ทรงเสร็จปุ๊บ เราก็จะดูเนื้อ เนื้อเนี่ยมันก็จะพระสมเด็จเนี่ยมันจะเป็นเป็นก้อนๆคือมันมีการผสมเนื้อเก่าเข้าไปด้วย ในตำนานเนี่ยเขาบอกว่าในตำระวังระวังระวังเพราะคุณแม่คุณระวังใจอ่าค่อยๆค่อยๆวางค่อยๆวางอ่าใจเย็นๆในในสมเด็จเนี่ย มันจะมีเนื้อเก่าซึ่งซึ่ง เจ้าคุณสมเด็จท่านไปเอาเนื้อมวลสารจากหลายๆที่มาผสมในพระอย่างเช่นพระทุ่งเศรษฐี เคยได้ยินไหมพระทุ่งเศรษฐี เวลาส่องเข้าไปมันจะมีเม็ดแดงๆเราหาเม็ดแดงๆเจอไหม
อืม
มันจะมีเม็ดแดงๆเม็ดแดงๆนะมันเกิดจากมันเกิดจากพระกุทุ่งเศรษฐี ซึ่งต้องบอกว่าตามตำนานตามตำราหรือตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านโยมแม่ท่านเวลาท่านไปกำแพงเพชรเนี่ยท่านก็ไปเอาอ่าองค์นั้นองค์นั้นพิมพ์ใหญ่อย่างเงี้ย ตอนเช่ามาเนี่ยสิบห้าล้าน ว้าว สิบห้าล้าน ไม่ตื่นเต้นเลย คือคือ
ตั้งใจฟังอยู่ไง
เออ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 อ่ะโอเค พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยถ้าไม่หักอ่ะถ้าไม่หักอ่ะ
เป็นบุญตาแล้ว
องค์หนึ่งเป็นสิบล้านหมด ว้าว วัดระฆังนะถ้าไม่หักนะเราต้องพูดถึงไม่หักนะแต่พอหักปุ๊บเนี่ยคือพระไม่หักสิบล้านเนี่ย คือพอหักปุ๊บมันไม่ใช่เหลือห้าล้านนะบางทีมันอาจจะเหลือล้านหนึ่งสองล้านเลยนะ
อันนี้พิมพ์อะไรคะ
อันนั้นเกศบัวตูม เกศบัวตูมพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ห้าพิมพ์ ก็มีวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เจดี เออแล้วพิมพ์อะไรกว่าพิมพ์โปกโพเออ อ่าอย่างนี้ดูอันนี้อันนี้ที่ซื้อวันนั้นวันก่อนอันนี้บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เราจะดูความแตกต่างเนี่ยเห็นไหมนี่คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ อ่านี่ก็บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อันนี้
แต่ว่า
หนึ่งสองเนี่ยเนี่ยดูนะดูนะดูฟังนะ อันเนี้ยหนึ่งสองเนี่ยคือบางพรหมพิมพ์ใหญ่อันนี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อ่ะลองสังเกตความแตกต่าง ลองสังเกตความแตกแตกต่างไหนบอกผมหน่อย ว่าความแตกต่างมันแตกต่างตรงไหน อ่ะ มองเนี่ยมองด้วยสายตาเนี่ย
ถ้ามองด้วยตาเปล่าเปิ้ลว่าอันนี้เนื้อจะละเอียดกว่า
อ่ะ เอาถูกต้องเยี่ยมนี่มันต้องอย่างนี้
มันจะเนียนๆอันนี้จะดูหยาบกว่าหน่อย
อ่ามันจะละเอียดกว่าเพราะว่า อ่ะถูกต้องคือคือวัดระฆังเนี่ยมันแก่มวลสารแต่บางขุนพรหมเนี่ยแก่ปูน บางขุนพรหมเนี่ยเริ่มสร้างเนี่ยถ้าตามตำนานเขาบอกว่าเริ่มสร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้า เสมียนตาด้วงเนี่ยเป็นคนขอให้ผู้จันโตท่านสร้างใส่ในในพระเจดีย์ใหญ่ไว้สมเด็จบาง
สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้
ท่านว่าไว้พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้ง
พระรอดนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้ง
หนึกในคล้ายสีผึ้ง ผงสุพรรณดินกรองต้องตาตึง
ผงสุพรรณดินกรองต้องตาตึง
ซุ้มกอซึ้งแล่มะขามงามจับใจ
ซุ้มกอซึ้งแล่มะขามงามจับใจ
เจริญพรญาติโยม
สาธุ
โอเคก็นี่คือคือเรื่องราวของพระสมเด็จเดี๋ยวครั้งต่อไปจะเจาะลึกลงลึกให้เดี๋ยวจะสอนให้ลึกซึ้งกว่านั้นและจะให้ออกไปลุยสนาม โอเคป่ะ ไหวไหม เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ไหว ไหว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 
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวพอเป็นแล้วนะแล้วเอาเงินไปล้านหนึ่งแล้วไปลุยสนามเลยเอาไปเลยไปลุยเลยเอาไปล้านหนึ่งไปลองดูก่อนไปซื้อแบบย่อยๆสภาพตึกนู่นนี่นะเอาไปซื้อก่อน
แกะกล้าก่อนนะ ได้
โอเคป่ะ
โอเคเอออย่างนี้ขอเงินไปก่อนได้ไหม
เอาไปเลยจัดให้เอาไปล้านหนึ่งเราไปสู้มาเราต้องเล่น
ไปไปก่อนนะ
เออไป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  เอาไปซื้อพระหรือไปซื้ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะไปหาพระก่อน
โอเครู้เรื่อง เอาไปซื้อพระป่ะวะ